มีความสุขกันดีใช่ไหม ฮะ ฮะ มีความสุขกันดีใช่ไหม ใช่ไหม
สำหรับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าสามีเนี่ยออกมาเปิดเผยนาทีสุดช้ำนะคะเพราะว่าเมียเนี่ยออกมาแจงเหตุที่มีการร่วมเตียงคือทั้งเมียแล้วก็พระมหาหอหีบเนี่ยวิ่งแก้ผ้าปลีเข้ามาล็อกตัวค่ะในรายการโหนกระแสนะคะคุณติสามีนักการเมืองหญิงเนี่ยก็เล่านาทีถ่ายคลิปก็คือเหมือนว่าแฟนสามีสัมพันธ์กับพระมหาหนุ่มจับได้คาบ้านเลยหลังจากที่ได้รับข้อมูลก็คือขับรถจากกรุงเทพเลยนะคะขับรถจากกรุงเทพมุ่งตรงมาเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าไปที่สุโขทัยรุ่งสางเนี่ยก็เห็นรองเท้าพระอยู่ในตู้ค่ะปกติเนี่ยพระเหมือนว่าพระจะมาจำวัดที่ห้องหนึ่งในบ้านอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาเป็นลูกบุญธรรมเนาะพระเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมแล้วก็ไปดูที่ห้องพระก็ไม่มีไปที่ห้องภรรยาก็ปรากฏว่าเป็นคลิปที่เห็นที่เราเห็นกันในโลกโซเชียลนั่นแหละค่ะคือคิดว่าเขาต้องอยู่ด้วยกันแน่ๆปกติคือเหมือนว่าเขานอนไม่ใส่เสื้อผ้ากันอยู่แล้วภรรยาผมเนี่ยคือผู้หญิงนะคะสิ่งที่ผมเห็นหน้าห้องอนุมานได้ว่าสิ่งที่ผมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมน่าจะต้องได้เห็นอยู่แล้วนะคะคือจู่ๆเนี่ยผมเปิดไฟปุ๊บภรรยาสะดุ้งตื่นขึ้นมาภรรยาก็พยายามจะดึงผ้าห่มนะคะดึงมาปิดตัวเอาไว้ผมก็พูดตามอย่างที่ได้ยินในคลิปนั่นแหละผมก็เลยดึงผ้าห่มออกเลยก็เห็นมีแบบว่าอะไรใต้ผ้าห่มอะนะคะเขาก็เปลือยกายเหมือนกันพระเนี่ยเขาก็ตะโกนบอกหยุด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 เขาก็วิ่งมาจะแย่งโทรศัพท์มาหาหอหีบก็พยายามจะเข้ามาล็อกตัวผมพร้อมจะเหมือนเข้ามาทำร้ายร่างกายผมนะคะพยายามจะวิ่งเข้ามาแล้วก็แน่นอนวิ่งออกไปจากห้องเขาก็วิ่งไปล็อกตัวผมเลยแฟนผมก็ล็อกตัวผมมาหาหอหีบก็วิ่งตามมาอีกเมียผมก็แก้ผ้าวิ่งตามมาล็อกตัวผมแล้วมาหาหอหีบเนี่ยก็แก้ผ้ามาด้วยทั้งคู่มันพยายามจะมาช่วยแฟนผมแย่งโทรศัพท์ผมแย่งกันไปแย่งกันมาล็อกกันอยู่ตรงบันไดเนี่ยผมก็เลยเก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋าผมก็บอกว่าอย่าให้ผมต้องทำรุนแรงนะผมไม่ชอบก็มีฟกช้ำดำเขียวกันไปบ้างนะคะผมก็กัดเขาให้เขาปล่อยก็บอกว่าปล่อยเดี๋ยวนี้นะให้ไปคุยกันข้างล่างเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดนะผู้หญิงก็บอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะพระเนี่ยแค่มาอาบน้ำที่ห้องผมก็บอกว่าพระก็เอ้ายังไงอ่ะคือพระเขาก็ไปใช้ห้องน้ำที่ห้องเขาก็ได้นี่แล้วทำไมต้องมานอนแก้ผ้าเขาบอกอ๋อห้องพระเนี่ยน้ำไม่ไหลเขาก็ให้เหตุผลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ